สวัสดีครับผมเอา คลิปนี้ก็มาเบิ่งคนงานคลิปอ้อย อ้อยก็ยาวยาวพี่น้องเอ้ยอ้อยทั้งยาวทั้งซื้อ ดีจัง โอ้ยคุณอ่ะ อันนี้ใส่หกล้อก่อนพี่น้อง โอ้สุดยอด บ่ได้มาถ่ายอ้อยโดนแล้วพี่น้อง บ่ได้ขุดมันก็เลยสิมาถ่ายอ้อยให้พี่น้องเบิ่ง มึงคลิป นี่ละพี่น้อง อ้อยก็ยาวยาว บ่แม่นอ้อยผมดอกอ้อยลูกไร่พี่น้องเนี่ย ซื้อเพิ่นเป็นตัน ซื้อเพิ่นตันละ 1,000 บาท พี่น้อง แต่ว่าอ้อยยาวอ้อยแบบนี้นี่กล้าให้เพิ่นอีก50 บาทอยู่ ที่โซกซื้อตันละเท่าใดเนี่ย900จังใด โอ้อันนี้คนงานเทียบอ้อยบ่รู้พี่น้อง แต่ว่าอ้อยยาวแบบนี้บ่ขาดทุนดอกพี่น้อง
แล้วก็จะพ่วงเอาเนี่ย
อยู่เนี่ย ได้จากพ่วงแล้ว เอาบักแซกบ่ทันออกมาบ่รถพ่วงอ่ะ
ไม่ได้ออกง่ายดอก
ไปยัง เอาแล้วหกล้อเขาได้ออกมาเร็วแท้
พ่วงออกมาเร็วเลย
ฮะ
แต่ว่าสามพ่วงแล้ว
ไม่หยัง
รถพ่วงในสามพ่วงแล้ว ไปวัดโรงเรียนออกวัดตีสอง แต่ผมได้สั่งเขาไปหมด
เอามันไม่ได้ออกง่ายบ่
มันหลายแม่เขาเล่งไปปีใหม่
เจ้เอาพี่น้อง โอ้ยยาวหลายวางอัน สองช่วงหนึ่งมันเป็นบ่เนี่ย โอ้ยยาวคักพี่น้อง อันนี้อ้อยขอนแก่นเด้อเนี่ยพี่น้อง
สองอันสองอัน
อ้อยขอนแก่นโอ้ย อ้อยมันซื้อดี สบายปัญญังมันบ่ อ้อยมันซื้อ
แต่ไม่ค่อยได้เห็นงาน
ไม่ได้เห็นอย่างแล้ว แล้วอ้อยมันซื้อเนาะ เอา โอ้ โอ้พนักงานคีบอ้อย อ้อยซื้อดีพี่น้อง พูดอ่ะพี่น้องเบิ่งอ้อย สันก็ลบอยู่ เนี่ยอ้อยงอฟันแม่ ได้พอ12 ตันบ่
อ๋อ10 ตัน ใส่ว่าหลายไหม
โอ้
ลงมาว่า
บ่ต้องใส่หลายปานใดดอกบ่ต้องใส่หลายดอกเวลา มันเป็นอย่างบ้านเรามันลำบาก
แก้มาว่าใส่หลายว่าซั่น
เอาอันนั้นรถผู้ใดน่ะ รถของน้องบ่ ฮะ
เออแม่น
นั่นบ่ มันคือ นี่ละพี่น้องตัดอ้อยสด โอ้อ้อยยาว อันของเขาป้าเพชรเด้บ่ได้ตัดบ่
รับอยู่ไหมเขาหยุดแล้ว
ฮะ
รับแค่นี้หยุดแล้ว
เอาคือจะหยุดไว้แท้
โรงงานปิดวันที่27อย่ารถมันแก่มาทัน
โอ้โรงงานหยุดวันที่27
อย่ามันแก่มาทันที่สั่ง
ยังสี่มึงอันจะค่อยมาถอดกุญแจรถเนาะเขาเอารถมึงไปย่องจนว่าพอแห้ง เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา อ้อยยาว วางสองช่วงเลย6 ล้อยาวได้เนี่ย6 ล้อ คันใหญ่ได้เนี่ยพี่น้อง
ไม่ได้ซื้อผู้รู้ว่าเป็นการที่ดีไปเชื้อฝากเนาะ
โอ้ยมาอีกแล้ว ถือกูให้ฮะ
แจรถไป
มันโอ้มันขี่ไปแล้วล่ะ รอบนึงอ่ะ เอาเบิ่งเอาพี่น้องคุณอ่ะ อ้อยยาว
การกินคนคืน
เออกินรถ เออกินเลยกินเลย
ก็กินเลย
เอาวางไว้
ก่อน
เอามันอยากกินก้อนรถ กำลังไล่สดอยู่
ตกเลย
กำลังไล่สดกำลังไล่ สด อยู่พี่น้องเบิ่งกันยาวๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งกันให้จบเด้อ คุณอ่ะโอ้ยอ้อยยาวคักพี่น้องเบิ่งเอารวดผัว โอ้ยยาวแท้ๆพี่น้อง โอ้คุณอ่ะ โอ้ทิ้งแห้งลาย โอ้ อีก โอ้ กำหนึ่งก็ได้บักหลายหนึ่งเด้อพี่น้องเนี่ย กำหนึ่งก็ 600 โลบ่ขาดดอก 500-600 โล
เรียบร้อยครับ
คือบ่ตัดอ้อย
อันเดียว ถ่ายผมเนี่ยนะครับ นะครับ ถ่ายผมเนี่ยครับ
อ้าว บักจอมยุทธก็มาอีกแล้ว
ครับ ครับ ครับผม
เอา เบิ่งกันไปเรื่อยๆ พี่น้อง เบิ่งกันไป เออ เดี๋ยวจะค่อยถ่าย จะค่อยถ่าย เดี๋ยวสิถ่ายให้อยู่ คนเบิ่งหลายอยู่ จอมยุทธอะ เออ
เราจะไม่ ตอนจะไม่แจ้ง ไม่แจ้งที
เอาเบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอา คุณน่ะ อ้อยอยู่นี่จักไร่เหรอ ประมาณจักไร่วะ 9 ไร่
เพราะว่าตอนผมมาแทกร่องซื้อกี่ 9 ไร่
9 ไร่ ได้ไปจักพ่วงแล้ว
สามพ่วง
สามพ่วง หก
จักหกล้อแล้ววะ
ได้จากหกล้อแล้ว
สามหกล้อ นี่หกล้อที่สี่บ่
สี่
อันนี้หกล้อที่สี่
ได้สี่หกล้อ โอ้ ได้ 100 กว่าตันแล้ว
มันไกลแล้วครับ คือถอยรถ มันไกลแล้วครับพุ่นน่ะ ครับพุ่นน่ะ
ไม่หยัง
มันไกลแล้ว คือถอยรถไปเนาะ
กินแม่ กินก้อนกูแม่
กินเด้
มึงอยากอ่ะ มีฮอดยาซองโดด มีฮอดน้ำกิน
ไม่ผม
โอ้ เก่งไว้บัก ก้นยามึงทิ้งทั่วทิศทั่วแดนบ่ได้นะมึงอ่ะ
ตายห่าดิ
ยังขี้ไล่อ้อยแปลงนี่ออกใครอยู่
ใกล้ตายห่า แต่เดี๋ยวมันก็เป็นหาอะไรวะ
เอาเบิ่งกันไปพี่น้อง พี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวสิถ่ายจอมยุทธให้พี่น้องเบิ่ง สวัสดีครับผม ดูแล้วก็กดติดตามให้ผมนำแน่ ผมเฮ็ดมา 6 ปี 7 ปีแล้วพี่น้องเอ้ย คนติดตามก็ยังอยู่ 3,000 อยู่พี่น้อง
มันบอกอย่าไป บอกอย่าไปมัน
เดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้เบิ่งไปเรื่อยๆ สงกรานต์รักเกษตร ขุดมันหัวใหญ่ สวัสดีครับผม